สำหรับหลายคนที่ถามเรื่อง Mentor Program ครูป๊อปสอนอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ Consult หรือ Mentor Program เนี่ยนักเรียนเรียนกับป๊อปแล้วจะได้อะไร ที่แน่ๆนะคะ คุณจะได้รู้จักการวางกลยุทธ์ของคุณเองค่ะ ป๊อปจะช่วยคุณดูกลยุทธ์การตลาดของคุณในเพจของคุณ ช่วยคุณวางแผน แล้วก็ช่วยให้คุณเดินจาก step หนึ่งไป step สอง สาม สี่ ได้แบบง่ายมากนะคะ เอาง่ายๆว่ามันไม่ใช่แค่ป๊อปช่วยคุณ แต่คุณจะได้เรียนรู้ไปด้วย หลังจากที่คุณจบ Mentor Program หรือ consult ของเราอ่ะ คุณจะต้องสามารถที่จะทำต่อเองได้และยืนบนขาของคุณเองไปต่อได้อย่างมั่นใจมากขึ้นแน่นอน ที่สำคัญนะคะ เป็นโปรแกรมที่เราอยู่กันระยะยาวนะคะ มีให้คุณเลือกตั้งแต่ สาม เดือนถึง หก เดือน ถ้าคุณแบบ หก เดือนนานไป อยากได้แค่ สาม เดือน คุณก็ลงโปรแกรม สาม เดือนนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่พอสำหรับคุณ เพราะคุณเพิ่งอาจจะเริ่มต้น คุณก็ลง หก เดือนไปเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าระยะเวลานี้ช่วยให้คุณได้เรียนรู้ และช่วยให้เราทำงานกันได้ง่ายขึ้น ป๊อปวางแผนให้คุณ คุณก็ไปลุยหน้าเพจ เราจะจับมือไปด้วยกันค่ะ เดินไปพร้อมๆกัน เอาเป็นว่า Mentor Program เนี่ย คุณจะไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่นอน ป๊อปและทีมงานของป๊อปจะช่วยคุณจนคุณถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ และที่แน่ๆนะคะ ช่วยคุณดูหลังบ้านของคุณ ช่วยคุณวาง step ขั้นตอนวางแผน content วางแผนการขาย และวางแผนการยิง ad ให้คุณด้วย ที่สำคัญที่สุดคือคุณจะได้อยู่กับป๊อปและเราจะเป็นพี่เลี้ยงกันไปตลอดระยะเวลาที่เรา consult หรือ mentor อยู่ด้วยกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณสนใจก็ทักไปได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอด at digitalselling นะคะ เดี๋ยวน้องจะส่งรายละเอียดให้ อย่ามัวแต่คิดเยอะ อย่ามัวแต่ลังเล เพราะมันจะไม่ได้ทำสักที ที่สำคัญป๊อปอาจจะไม่ได้มาเปิดรับบ่อยๆ แต่ตอนนี้คือยังรับอยู่นะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาเลย และเดี๋ยวไว้มาลุยพร้อมกันค่ะ บ๊ายบาย